สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรกัน
มามาทำไข่ดาว
<laughs> ไข่ดาวเหรอ ไข่มดแดง เราจะมาทำไข่เจียวใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้อัญญาไปแหย่ไข่มดแดงมา พี่แตงไทยมาหาพอดีใช่ไหมคะ
ตอนจะใจดีมาก
<laughs> เหรอ นี่ไง มาดูไข่มดแดงกัน เห็นไหม นี่คือมดแดงที่อัญญาไปแหย่มา เราก็จะมาเอาตัวแม่มันออกก่อนอย่างนี้นะ แต่เขายังไม่ตายนะน้องๆ อันเนี้ย อีกสักพักเขาก็จะฟื้น
หนูก็จะฟื้นนะ
ใช่ เราก็จะเอาไปปล่อยไว้บนต้นไม้ เราก็จะมาเลือก แล้วเราก็จะเอาไข่มดแดงไป
อยากกินอ่ะ
หืม
อยากกิน
กินได้ ใช่ไหม แตงไทยเคยกินใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอันอันยาอยากกินอร่อย
ไหนรสชาติมันเป็นยังไงบอกเพื่อนสิ ใช่ไหมเออกินดิบได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำสำหรับเด็กๆนะคะ
ถ้ากินฉุไม่ได้เหรอ
มัน ต้องกินสุกสิ เอาไปเคี่ยวใส่ไข่ก่อน
แม่
ค่ะ
อาอยากกิน
เดี๋ยวแม่เจียวใส่ไข่ให้ โอเคไหม
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอกันสักแป๊บนึง เดี๋ยวมาให้เด็กๆตีไข่กันนะคะ เอาไข่มาตอก เด็กๆตอกไข่กันได้เลย ตอกไข่เลยค่ะ เอาคนละใบนะเอาคนละใบ แล้วเราจะไปทำไข่เจียวกันอ่ะ อ่ะพี่แตงไทย เออ แตกยังไงตอกยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่
ใช่ อ่ะพี่แตงไทยตอกก่อน อ่ะอ่ะพี่อัญญาก็ได้อ่ะ อ่า โอเค เก่งมา
สวยไหม
ก สวย อ่ะเอามาใส่กล่องไว้ลูก อ่า ใส่กล่องไว้ค่ะ
เป็นเลย
ไหนนะ <laughs> พี่แตงไทย เอาออกอีกแล้ว เอาออกอีก เขย่าเขย่าออก เออ แบะมันออกสิลูกนี่ แบะมันออกนี่ สองมือสิลูกนี่
นี่
ใช่ นี่ ปึ๊บ อ่า อ่ะใส่ไว้ อ่ะพี่ พี่อัญญาก่อน อ่ะ พี่อัญญาดึงออก ดึงออก วาง วางข้างล่างสิลูก อย่า เออ วางสูง อย่าสูง ต่ำต่ำถูกต้อง อ้าวตายแล้ว
ทุกคนนะดังกะใช้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เอาเปลือกไข่ เห็นไหม ใช่ เก่งมาก เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่มดลงไป
ได้ค่ะ
อ่า
ทำไมหนูยังไม่ช้ำเลยอ่ะ
อ่า อ่า เปลี่ยนกันตี อ่า พี่อัญญาตีก่อน อ่า อัญญาตีไข่ดีๆลูก
อันดาให้แกใช้ด้วย
อ่ะ ให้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 พี่แตงไทยด้วยเปลี่ยนกัน อ่ะ อัญญาเป็นคนเทไข่มดลง อ่า เทไข่มดลงไปเลย ไม่ไม่เทลงไปเลยลูก ใช้ถ้วยไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ อ่ะ ค่อยๆเท พี่แตงไทยเขี่ยไข่มดลงสิลูก เอาช้อนเขี่ยลง เอาเทอีก เทให้หมดเลยค่ะ ไข่มด เทเทเท ถูกต้อง เทลงไป เทลงไป เออ ให้พี่แตงไทย พี่แตงไทยคนคนคน อ่า
ทำอะไรคนมั่ง
<laughs> อย่าแย่งกัน เปลี่ยนกันคนลูก ใช่ เดี๋ยวแม่ไปปรุงให้
ไอคิวค่ะ
โอ้ นี่ไงไข่มด เดี๋ยวแม่ไปเจียวมาให้ รอแป๊บหนึ่ง
นี่แหละชามคือน้องอ่ะ
อ่า โอเค
เด็กกลางคง
เดี๋ยวแม่ไปเจียวให้แป๊บนึง อร่อยไหม
เอาแบบค่ะ
อร่อยใช่ไหม โอ้ยดูสิดำก็อยากกิน <laughs> อ่ะ กินเลย ฝีมือแม่อร่อยเหรอ
ค่อย
ใช่ไหม ต้องมากินบ่อยๆ
ที่ไม่ไหว
โอ้ ต้องมากินบ่อยๆ อ่ะดำอ่ะ ของดำก็กิน อันนี้ของแมวอ่ะ ให้ดำกินด้วย อ้าว กินข้าวเหนียวน้องๆ เห็นไหม กินข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวกับอะไรนะ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง ไหน
มีเห็ดด้วย
มีเห็ดไหน มีหอม อ่า อัญญาใช้ช้อนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ ตักกินเลย
โอ้ยเรื่องน้
โอ้ เป่าด้วย อ่ะ อืม อ่ะ อื
อันดาใช้มือนะแม่
ม นั่งดีๆนะ เดี๋ยว
รวม
อืม ค่ะค่ะ อัญญานั่งดีๆ กระโปรงนี่ เออ ปิดไว้ อืม
เดี๋ยวเขาปีก็ดี
ใช่ไหม เอาด้วย ร้อน อืม ว้าว ใช่ไหม เห็นไหม น้องๆ ลองให้คุณพ่อคุณแม่พาทำนะคะ
อืมเราก็อยากกิน
ใช่ไหม โอ้ เจริญอาหาร
เอาบัดได้มันหมดแล้ว
<laughs> อ่ะดู ดำก็กิน
ดำกินหมดดำกินหมดมาก
<laughs> ไปสำหรับคลิปนี้
โอ้
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ตัวนั้นก็เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันไม่กินข้าว
ค่ะเดี๋ยวก็กินค่ะ อ่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย อัญญากินข้าวก่อนนะ
ย
ไป
กิน กินไข่มดแดงอยู่ในนี้ รอแล้ว
เริ่มฟื้นกันแล้ว
เอาวันนี้ไปด้วย
มดเริ่มฟื้นกันแล้วเห็นไหมคะ เขายังไม่ตายนะ
เดี๋ยว จอดก่อนนะ